สมเด็จ อันนี้เป็นสมเด็จ 118 ปีวัดระฆัง เนื้อก็เหมือน100 ปีอะสูตรเดียวกัน เนี่ยสูตรเดียวกันกับเนื้อ100 ปีอะ แต่ใหม่ฟะหน่อย นะครับเขาบอกว่า คุณโน้ต รู้จักพ่อโตวัดเขาบ่อทองไหม ผมก็บอกว่ารู้จักครับแต่ว่าผมอ่ะไม่ทันหรอกแต่ เราเข้าวงการพระเราก็ได้ยินแล้วอะ เราก็ได้ฟังอภินิหารของท่านแล้ว แกบอกว่า พ่อโตเขาบ่อทองเนี่ย เป็นอาจารย์หลวงปู่นาคนะ วัดระฆัง เขาบอกว่านะฮะเป็นอาจารย์หลวงปู่นาควัดระฆังแกเล่าให้ฟังเลยก็บอกว่าสมเด็จตาโล่อะ รับกับมือปู่นาคเลย จะบอกรับกับมือหลวงปู่นาคเลยและ ทำแจก ย้ำเฉพาะว่าตำรวจด้วย แกเล่าฟังแกบอกไปดูสมเด็จพ่อโต นะ เนื้อเดียวกับสมเด็จปู่นาคเลย ผมก็ฟังแกก็เล่าให้ฟังแกบอกว่าแม้ปู่นาคเนี่ยจะมีไปเรียนกับพ่อโตเขาบ่อทองเนี่ย พร้อมกับฆราวาสคนหนึ่ง ชื่อหลวงสุวิชานแพทย์ ซึ่งหลวงสุวิชานแพทย์เนี่ยคือคนที่ทำพิธีช้างเอราวัณน่ะ พ่อโตเขาบ่อทองเป็นพระเกจิสายวัดระฆังครับ แกบอกไปดูสมเด็จพ่อโตดิครับเนื้อเหมือนกันเลย เนื้อเหมือนสายวัดระฆังเลยแกเล่าให้ฟังบอกเนี่ยปู่นาคเนี่ยเป็นศิษย์พ่อโต นี่ แล้วก็ถามว่าอาจารย์โอ๊ตรู้จักพ่อเผาไหม พ่อเผาลพบุรี เขาบอกว่า พ่อเผาลพบุรีอ่ะก็เป็นศิษย์พระ นะ อุบาลีคุณูปการจันทร์สิริจันโท แกเล่าความสอดคล้องได้หมด เนี่ยแล้วแกบอกเนี่ย นะ118 ปีเนี่ย สมเด็จปู่นาคเนี่ยเอาไปนะครับเอาไปให้แฟนเพจใช้พระดีๆส่วน สมเด็จ118 ปี ผมก็ไม่ ผมพูดอย่าโกรธผมนะ ผมบอกเขาว่าคุณอา ผมมาเอาไปก็แบ่งแฟนเพจผมไม่แพงหรอก เขาจะเล่นเท่าไหร่อ่ะผมไม่รู้ แต่เอาง่ายๆว่าถ้าให้ผมแขวน118 ปีผมแขวน ตาแผ่นดิน ผมแขวน95นะครับแต่อันเนี้ยเขาเล่นกันนะเอา ก็ถ้าใครเล่นก็ให้แต่ผมแบ่งให้ราคาถูกกว่าที่เขาเล่นอยู่แล้ว แต่ถามนะผมแขวนตาแผ่นดิน ถ้าแขวนผมแขวน95แกก็นั่งขำกับผมนะจ้อก็บอกปูนาเก่งมากนะแกก็นั่งขำอยู่กับผมนะแกก็บอกว่า มวลสาร ก็ใส่เยอะ95นะท่านชาญนี่ดังเป็นบุคคลที่ดังมากแกบอกนี่ดังดังมากดังดังทีเดียวเชียวละ ท่านชาญจตุเลิกท่านเผ่าศรียานนท์คุยกับคน ที่เขา อยู่ในเหตุการณ์จริงๆอ่ะ ฟังแล้วเพลินไม่อยากจะลุกอ่ะมีใครมาบูลลี่พระตัวเองได้มาแบบนี้ต้องบอกดีไว้ก่อน อ่ะแต่สำหรับแฟนเพจผม ได้ไปแล้วเอาไปทำกำไรได้ นี่อันนี้ สมเด็จ118 ปีพอเรามีเยอะๆเนี่ยเราจะได้ดูว่าหลังอ่ะถ้าเกิดว่าแท้ ปั๊มจะไม่ตรงกัน หาปั๊มมือก็ต้องปั๊มไม่ตรงกันสูงมั่งต่ำมั่งหมึกก็ละลายไปตามกาลเวลาเรามาดูกันนี้ว่า พิมพ์เหมือนกันไหม มีปัดสีผึ้งเห็นไหมเนื้อจะเหมือน100 ปีอ่ะเหมือนกับเอากล้วยน้ำว้าทาไว้ปัดสีผึ้ง เพื่อนๆว่าพิมพ์เหมือนกันไหม อันนี้แหว่งมาเดี๋ยวทุกตีเก๊เนี่ย อันนี้ไม่แหว่ง ถ้าไปจับให้เหมือนกับไม่เหมือนเนี่ยบางทีอ่ะ สูงต่ำยังไม่เท่ากันเลย เอานะไปนะครับไม่เป็นไรอ่ะนี่สมเด็จ118 ปีเขาก็ว่าเล่นกันแล้ว กดหัวใจมาเอาไปองค์ละ 1,500 1,500 บาทมีอยู่70 องค์ ไอ้เขาขายกัน หลายหลายพันยังไงไม่รู้เนี่ย 1,500 บาทเอาแค่นี้จะเก็บกี่องค์ก็ได้ซื้อ2 องค์เอาไปขาย1 องค์ ได้ 3,000 อีกองค์เป็นพระฟรี นะสูตรเดียวกันกับ100 ปีแหละไหมเนื้อมิทาสีผึ้งเห็นไหม ผมไม่รู้หรอกว่าเขาขายเท่าไหร่เอาเนี่ยเอา 1,500 บาทเนี่ย เห็นในสายเขาบอกว่าพิมพ์นิยมขายกันองค์ละ 8,000 ถึง 10,000 ไอ้คำว่านิยมไม่รู้ ให้เลย นะครับ 4-5,000 เอาเนี่ย 1,500 ไป เอาไป1องค์เอาไป2องค์ขายองค์หนึ่งได้องค์เป็นพระฟรีสบายใจไหม
สบายใจ
เอาซื้อไป3องค์ขาย2องค์ได้ทุนคืนองค์หนึ่งเป็นพระฟรีนั่นแหละความสุขของคนเล่นพระครับ1,500 บาทใครเอาพิมพ์ปิดไป มีแค่70ก็ไม่รู้จะไปหาเพิ่มเติมจากที่ไหน นะครับ ได้มาก็ให้แฟนเพจเลย118 ปี เหมือนกันสักองค์ไหม รู้ว่ามวลสารเดียวกันแต่สีสัน ตามสภาพ แต่นี่ถือว่าสวยทุกองค์นะ เนี่ยแล้วผมเนี่ยอย่างเงี้ยหยิบมาก็เนื้อเดียวกับ100 ปีเลย ก็สูตรเดียวกันเนี่ย เขาเล่น 3,000 เอาเขาเล่นเท่าไหร่ไม่เป็นไร ผมพูดเสมอว่า ถ้าเพื่อนๆได้พระจากผมไปถูกเพื่อนๆก็รักผม ถูกไหมเพื่อนๆได้พระจากผมไปแล้วขายได้ เพื่อนๆก็รักผม เอาไปส่องดูก็ได้มีพระแท้ส่องก็มีความรู้ นั่นแหละครับผมพยายามจะ จำลอง วิถีเซียนพระให้เพื่อนๆได้เห็น แล้วผมเชื่อแม่พิมพ์ไม่มีตัวเดียว แม่พิมพ์ไม่มีตัวเดียว นะอันนี้มีจุดนะจุด นะครับ ใครได้ไปดีใจด้วย แค่นี้ ครับ118 ปีเขาเล่นหากันแล้วเนี่ยอันนี้เป็นรูประฆังชัดอ๋อจริงๆเขาเป็นโค้ดระฆัง นะหมึกก็เลือนหายไปตามเวลาอันนี้เดี๋ยวผมให้วันนี้ 1,500 แล้วก็ที่เหลือหรือเปล่า ที่เหลือก็จะมีคนเทคโอเวอร์ไปส่ง ศูนย์พระเครื่อง ในสายเขาโอเค นี่ นะครับ118 ปี
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารคลิปใหม่ทุกวัน